แต่พ่อแบบว่าเออผู้สาวล่ามาตัวผู้ผผบ่าวฟังไทยนี่รูซึกว่าเป็นประเด็นขึ้นมาโหลดพี่น้องเออมีแต่คนไทยทนันบ่ว่าสารซาทีันทิดเจอขนะคนประเทศอื่นกับ่บเจอคือกันบอม คนบ้านอื่นเมืองอื่นนี่ดีเบ,บ,บิดบ่อโบดีแต่คนบ้านเฮ้าบอ่อมันก็เกิดความหน่อยมกต่าใจพี่น้องวาสันซากดิซาสีมันมากถูกขู่แบบพี่น้องมาในขาบนั่งฝ่ามาในขา่าพายเอกพี่น้องมาทําไมเมืองไทยทําไมไม่ไปเมืองเวียดเมืองจีนมือนีอัน สาวลาวาหันมาจมเด้อพี่น้องเนื้อมาจมมาสันซาบริจมโดนโดนคนที่เพื่อนหเพื่อนเวาข้นบบไหายผัดเบาพี่น้องโบมีไผไปตัวเอาเงินของไพ่โมีไพไปตัวเอาสิงเอาคองของไพทั้งสิง สบายดีพี่น้องปองไปเบอร์สุขูสุคนเดอตาดำสาวเหล่าไตพี่น้องมาพบกันอีกแล้ววาสันซ่าเมื่อนี้พี่น้องตาดำมาเลี้ยงงัวน้ำหนองออราแต่อีกหนึ่งมือพี่น้องเอ้ยหลังจากพี่โบเดมอามาตั้งแต่เมื่อนั้นน้องพี่น้องก็ใส่เสื้อ <c oughs> ตะเกาอีกแล้วยาว่าสันวาสีเดอพี่น้องเดอใส่เสื้อตะเกาอีดับอัน เป็นคนหมกักนุงเสือเหยื่อแหนเดี๋ยวสีว่าอ้ออันเสือตัวนี้สมามยอีแล้วนุงบอสักบอ้อวาซันอีพี่น้องแท้ๆเป็นนงเสือตเกาต่ามนีตาดำสาวเล้าใตาพี่น้องสีมาเวาอ่าประเด็นเรื่องสาวเล้าตมเบาไทยหรือว่าคนเล้าหลอกคนไทยพี่น้องเป็นประเด็นยังบอสเซ้า บบเลิกบเหล่วจ้าถือนาพี่น้องเนาะกมีเอซแล้วก็มีอ่าทานผู้สม้มเนาะอยู่ฟังไทยเพิ่นทรงคลิปมาเป็นคลิปทีเบาาเกี่ยวกับคนล่าตัวคนไทยคนล่าหลอกเอาเงินคนไทย คนล่าว,ว่าใหา้คนไท่ยว่าอานางโง่นวลนี่นัน่นยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง FC กระทามว่าตาดำเมนเหลืองจริงโบเมนเหลืองจริงโบคือจังไรก็เหลืองหนีมีความคืดแนวดทําอิทก็บบคิดว่ามันสีแบบเป็นประเด็นแห้งนะก็คือว่าคือสิเป็นแบบที่ผ่านมาแต่บันนีก็มีแบบบุคคล หลายคนพี่น้องทรงมาแล้วก็แบบมาว่าให้ตาดำแล้วก็บล็อกตาดำเพื่อที่จะว่าแบบโบยให้ตาดำแบบว่าตอบโต้กลับคืนโบหรือว่าอีหยังประมาณนี้ก็บอกเข้าใจเนาะทรงมาดาทรงมาว่าทั้งทที่เฮาก็แบบ,บ่บด้หูจักกันบ่บด้หูจักกันเลยอะไรพี่น้องบบหูจักกันเลยเนาะทรงมาทรงคลิปคลิปหนันมาคลิปนั้นกะ เป็นคลิปอ่าข้าจะเว่าเกี่ยวกับแบบว่าอันคนคนไทยอ่นนะหนางูงสินะถือสาวเล่าตัวอันผวกคนไทยค่นหนางูถือแต่คนเล่าต้มประมาณนี้ตัวเอาเงินตัวเอาข้ามตัวเอานั่นตัวเอานี่ยิงสินะพี่น้องมาหลอกคนไทยประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่งมาดาพี่น้องเอ้ยตาดำก็โอ๊ยตกใจเนาะตาดำก็เลยแบบ ออกมาเบาเหื่องนีซะพี่น้องถ้าิกก้งกระสีบเบาแล้วก็เลยาตาสินใจออกมาเบาเรื่องหนีโปรดแมนว่าสีมาเบาเพื่อแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าให้แบบพิจใจกันหรือว่าแนวอะไรสีมาเบาในความคิดส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะประเด็นตัวหนีพี่น้องตาดำกะอยากให้เข้าใจว่าก่อนอื่นโมดอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า นคันเหาเนาะพี่น้องนบอบวาซียูประเทศล่าประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือเมืองนอกหรือสิเป็นประเทศใดก็ตามพี่น้องอยู่อยู่ในโลกใบนี้เนาะพี่น,น้องเนาะมันก็สิมีเบิดคนดีคนบบดีคนขี่ตัวคนบบขี่ตัวมันบ่มีแต่เฉพาะอยู่เมืองเล่าเด้อพี่น้องเด้อบาสันซามันก็แบบ สิมีทัวโลกอะไรพี่น้องคนบอดีนะพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าใจอยากให้ทานผู้ส้มที่ฮับส้มทั้งบ้านเลยเขาใจได้ฮับสาบปัญหาเหลืองประเด็นสาวเล่าออตัวผู้บาวฟังไทยนี่พี่น้องก็เคยได้ยินก็เคยได้ยินมาโดนก็เคยได้ยินมาลายก็ยอมฮับอยู่ว่าเออคนเฮานาะพี่น้องมันก็หักิเจอซิมีเบิดทะเละพี่น้องเอยต่างแต่ว่าอัน เขาจะโบเอามาว่าผู้สาวเหล่าถือผู้บ่าวไทยตัวก็มีลายใ้พี่น้องหรือว่าผู้สาวเหล่าถือผู้บ่าวต่างประเทศตัวก็มีลายพี่น้องแต่กับโบเห็นสิเป็นประเด็นแต่พ่อแบบว่าเออผู้สาวเล่ามาตัวผู้บ่าวฟังไทยนีู่้ซึกว่าเป็นประเด็นขึ้นมาโหลดพี่น้องเลยแล้วก็เป็นประเด็นแห้งลามาแห้งแบบเมาล่วมบอยากให้เมาล่วมเมาพี่น้องคนเท่ามันก็มีทั้งคนดีคนบอดีอยากอยากให้แยงแย่แล้วก็มีเหตุผลแล้วก็แบบ พิจารณาพี่น้องวาซันซาเข้าเบิงขา่าเข้าเสพข่าก็แบบว่าเบิงข่าห้มีสติเสพข่าห้มีสติพี่น้องให้แบง่งแยกออกให้เบิงว่าเออมันอาจจะเป็นบุคคลคนหนึ่งสองคนหรือว่าบุคคลคนนั้นมันอาจจะบ่เป็นเบิดบ่อย่าให้เข้าเมาส์รวมพี่น้องวาซันซา คนบดีมันก็มีอยู่ทั่วโลหลอยยาสิวาแต่วาเหลืองตัวเหลืองอียังก็ตามพี่น้องเอ้ยผู้สาวล่าหรือว่าคนล่าก็ถือคนอยู่ฟังไท่ตัวก็ลายพี่น้องตัวหลอกเอาไปทํำงานตัวอันมาล่มมาจีบแบบสุสาวตัวว่าอันโสดว่าโบมีหลูกโบมีเมียมาตัวสาวเหล่าเนี่ยศีตาดำก็เห็นร้ายคือการเดินตาดำก็ต้องขอโทษขออภัยทาสีเปาอียังพิด ขาดประการใดตะดำแบบเอาประสบการณ์จากตามที่เคยเห็นผี่น้องต่างแต่ว่ามันบอเป็นประเด็นมันเป็นประเด็นแต่เฉพาะสาวเล่าตัวเบาไทยหรือว่าคนเล่าตัวอันผู้เบาฟังไทยพี่น้องวาสันซาก็อย่างมาเบาน้อยหนึ่งขั้นปากผี่น้องยาวาสันวาสีมือน,นี้อันสาวเล่าอันขอจมแน่น้อยหนึง่งจมจักบาดผี่น้องเอ๋ยขอเบาแน่น้อยหนึง่งวาสันซา อันโบน้อยกะลายอันถ่าคลิปนี่เนาะอันไพโบมาก,กะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดแบบเออเบิ่งแล้วว่าเออแล้วออลวา่าอันกะเมียนความเล่าอยู่นาะคิดเอ,อนาะนาะำนาะนะนะมีเหตุผลจะสีกะขอขอบคุณหลายๆเด้อคนเท่าคนเดียวสิไปเหตุให้ถูกใจคนทั้งโลกมันบ่ได้พี่น้องคนเท่าคนเดียวสิไปแบบใหเฮเหตุไคนมาก ไปเบิดมันเป็นไปบ่ไห้โดยพี่น้องเด้อว่าสันซาอาจจะมีอยู่คนหนึ่งสองคนมักที่เรือนั่นก็อาจสิโอ้ยบ่มักเดี้เกียรตได้สร้างมันเด้พี่น้องแล้วก็สีเ้าหลืองอา่าคนเล่าอีกเนาะคนเล่าเป็นตัวอันคนฟังไทยหรือว่าเป็นตัวอันไทยสิได้ก็ตามพี่น้องบ่มีแต่คนเล่าดอกพี่น้องที่ไปตัวหรือว่าไปหลอ หน,นหลอกหนี่คนเฮ่าบ่าวายิ่ประเทศไรมันกเป็นแบบนีเบิดอยากให้เฮาหันมีสตีพี่นอนอกอยากให้เฮามีสตีเองมาเออเฮาต้องเบิงคนให้เต้นแยงแยนให้ออกเบิงคนให้ขาดกอนสีไปหูจักไผก่อนสีไปหักไปแพ่งภูไรก่อนสีไปล่มไพเเ้าล้มล่วมเด้อบ่าวาเจ้าสิจีบคนๆนนั่นทางสู่สาวบ่ววาเจ้าสี ขูจักหักแผงคนคนนั่นแบบพี่แบบน้องแบบพักแบบแพงอีหยังกระตามพี่น้องเออย่างไหเบิงไหเป็นเบิงไหขาดเบิงไหมันคักคักพี่น้องเอยว่าเข้าตัวเฮาบ่บตัวเฮาบบเดี๋ยวหนีหลกหนีมันเปิดกวางแล้วคนสุ่คนมีความคิดมีอาสิวาจังไ๋พี่น้องมีความอันหู เบิแล้วพี่น้องเบิงออกเบิงเป็นแล้วว่าคนหนีเป็นจังไดขคนหนีเป็นจังไรเป็นตายอยู่บ่บเป็นตาอยูบอ่บ่พี่น้องขั้นสิวาแล้วรักๆก็ให้เหาเป็นเหาเองนี่แหละพี่น้องบอ่ต้องให้ไผมาตัวเหาโลกหนีหนี่นบมีภูไรสีมาแบบสิวาจังได๋ดีโลกหนี มันเบิดยุกเลยพี่น้องเอยเบิดยุกเลยสิแบบว่าเออเหตเขามาหลอกเข้าหนอนนีนั่นนะเพราะว่าอยู่ในโลกใบนี้มันมีแต่คนสลดัดเบิดเหลวพี่น้องสิว่าสันซ่าโบเดเไม้ความว่าคนที่ถือตัวหรือว่าคนที่โดนหลอกหันเป็นคนโงูโบเดเแมนแบบคว่มไม้แบบตาดำแบบว่าไว้เขาใจยังไงก็คือว่าคนเข้าซูมือนี่เป็นคนที่มีความขืดเกง่งเบิงคนเป็น แล้วก็มีไอคสูงอยู่แล้วโบแบบว่าโบพ่อสิแบบว่าให้คนมาตัวหรือว่ามาหลอกเอากระดักกระโดดอดอกพี่น้องเอ้ยแล้วก็เรื่องประเด็นเรื่องแบบคนล่าเนาะพี่น้องโบว่าสิเป็นอ่าส่วนร้ายหลักๆเนาะก็จะมักโจมตีพวกอ่าสิเหตุเกี่ยวกับ YouTube พี่น้องมักโจมตีตลอดตะดำกัตั้งแต่เหตุคลิปมากกแบบ ข่าวนี้หรือว่าเรื่องนี้ก็ลาม่ามาตลอดกถ็ถือเจอมากคือกันได้พี่น้องส่วนร้ายลากักๆนี่พวกยูทูบเบอร์เห็ดยูทูบเพื่อมาหลอกเอาเงินคนไทยมาตัวเอาเงินคนไทยดสินะพี่น้องมีแต่คนไทยโานั้นบอว่าสา,สานซาเทียนทิดเจอนะคนประเทศอื่นก็บโบเจอคือกันบมตะดำก็ได้เบิงข่าวอยู่ได้พี่น้อง มันโบกเกียวก็ว่าพวกที่เหตุยูทูบมันเกี่ยวกับบุคคคนน,น,นั้นนนิสัยของคนคนนานพี่น้องคนดีเขาก็มีลายอยากให้แงแงออกนอกพี่น,อน้องเนาะเบามานี่โบเลเมนว่าสีเบาให้แตกให้แหย่กันพี่น้อง เมืองไทยก็เมืองล่าก็เป็นบานทีเมืองนองหากแพ่งกันตาดำก็ดีใจตาดำในียินแบบนี้ตาดำกับบดีใจคือบางคนทรงมาแซดมาโบมีเหตุผลกับมาดาเฮ้าเฮากับโบหูเหลืองยังเมาหลวมจะสินะพี่น้องเป็นประเด็นขึ้นมาโนดนี่นั่นตาดำก็มานางคิดว่าเอ๊ะคนพวงหนีนี่เขาโบมีความคืดเป็นของตัวเองเลยบอเขาโบมีแบบจินตนาการหรือว่าทักษะ ในความคิดของเขาอีลีเลยโบอเขาบสามารถคิดเองได้เลยโบอว่าเออเป็นยังคือตองแบบว่าไปเม้าร่วมไปกมลมร่วมแข่คนคนเดียวนะพี่น้องแข่คนคนเดียวไปเม้าร่วมเบิร์ว่าคนเหล่านี่บอดีเป็นคนขี่ตัวเป็นนักตมตุ้น คนเล้าบอดีคนเล้านอนหนี่นันจงสันเดนสีแบบไลยอย่างสรารพาัดเท่าได้หินจังสีได้เข้าก็นหน่อยใจไ้พี่น้องเอ้ยว่าสันสานหน่อยมุกหน่อยใจยังกับมาถวดถวดแต่เฮ้าถวดแต่คนบานเฮ้าเบิร์พี่น้องคนบานอื่นเมืองอื่นนีบ่เป็นบอพี่น้องเอ้ย คนบ้านอื่นเมืองอื่นดีดีเบิดบอบดีแต่คนบ้านเฮ้าบอมันก็เกิดความหน่อยมกต่ําใจพี่น้องว่าสันซาก็เลยอย่าออกมาว่านี้พี่น้องมือนี้ขอจมหน่อยหนึ่งพี่น้องอยาสีฟ้าวสร้างยาสีวากันเดอ้อพี่น้องเดอ้อต่างแต่ตาดํำเ y o ยูทูบมาน๋อนก,ก็นเจอทั้งคนดีคนบดีตาดำก็ถือตัวหลายมากคือการพี่น้องบอัว่าสีเป็นอันท่านผู้ซ้ม มาตัวกับมี fc มาตัวกับมีสีมาในหูหแบบใดกับมาเบิดเจอเบอิดแบบ fc แบบอยากมาหากป้าแพงถือตัวถือต่มคือการตาดำกับถือคือการไพ่กับถือพี่น้องต่างแต่ว่าเขาบอกเอามาว่าวแต่หูซึกว้าโอ้ยขั้นคนเหล่าเป็นตัวคนไทยนี่เป็นประเด็นโอ้ยเป็นเหลืองไงเอาแถวว่าพี่น้องเอ้ยตาดำก็ขอโทษขออภัยได้ร้ายนอนในสํำหรับ คนใดหรือว่าทานใดที่แบบว่าเออถือคนเล้าตัวถือผู้สาวเล่าตัวถือสาวเล้าต่มจะสิก็ทษถทษขออภัยก็บอได้เห็นดีน้าเขาเจ้าก็บอได้ทรงเสริมได้ยินแบบนี้แล้วก็บอดีใจเนาะพี่น้องบอกว่าสิเป็นคนอยู่ประเทศใดยังให้พี่น้องเขาใจมีเบิร์ดคนแบบนี้พี่น้องมีเบิร์ดเป็นน้ำนิสัยบุคคลโบบายบได้เกี่ยวก็ว่าต้องเป็นคนเล้าพี่น้องเอ้ยยังให้เข้าใจเด้อ่าสันซา คือตาดำเองเนี่แหงถือสาละผัดได้พี่น้องตะแต่เห็ุยูทูบมาถือตัวสาลผัดคือกันเอซอ่าตัวเวามาแล้วก็สีเหลาสุฟังน้อยหนึ่งเอซตัวตัวว่าอันทําอีดเนาะพี่น้องตาดำก็ไลเลียงซาเน้น้อยนึงเหตด ตั้งแต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆตั้งแต่ปีก่อนๆเฮ็ดคลิปใหม่ๆเปิดสองใหม่ๆโบหูโบท่านในหูคนโบท่านในหูแบบโลกกว่างก็ย่อมฮับว่ายูทู u เพียร์ให้ตาด,ดําเป็นคนทีมีความสลาดเข้นมีสติขข้นเหตดให้ห้าหูในสิ่งที่ห้าโบหูชินาะพี่น้องก็ขอบคุณไลๆไดหูได้หลยสิ่งหลาย,ย่างไดหูว่าคนอยู่ในโลกใบนีนี่โอ้มันมีบัตถูหูแบบอีลีพี่น้อง มาในแบบทุกขูบแบบมาแบบโอ้ยบอยากเวาบอยากวาเลยพี่น้องไล่หูแบบตาดำก็เคยถึกตัวมาคือกันบัว่าสิเป็นอ่าตัวในหูแบบมาจีบแบบสูสาวบัว่าสิเป็นตัวอยู่ในหูแบบมาแบบเอฟซีบัว่าสิเป็นตัวในหูแบบอันทักแพ่งแบบพีแบบน้องเจอมาเบิดคือกันพี่น้องว่าสันซาทีท ที่ถือเข้าตัวนี่ก็บเรเมนคนบานตัวเองในี่น้อง็คนอยู่ฝั่งหนันคือกันพี่น้องเอ้ยกบ,บเห็นสีว่ากบ,บเห็นเป็นยังหย่อนว่าเข้าเข่าใจพี่น้องหย่ nh อนว่าเข้าเข่าใจโลกเข้าเข่าใจเมืงองมษย์ว่าเออโลกของเขามันก็เป็นแบบนี้เข้าต้องเจอแบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเข้าบทต้องไปซีเดียดก็มันลายอยากให้พี่น้องหันหรือว่าทานผู้ส้มทางบานนอนทีได้ครับสม้มคลิปนี้กะ ฝากขอคิดเนาะพี่น้องเนาะแบบฝากขอคิดกับสิ่งที่ตะดำแบบเคืดหรือว่าเป่าออกไปเนาะถ้าพี่ผัดประกันใดก็ต้องขอโทษอีกครั้งนึงพี่น้องเป็นประเด็นโบเศร้าอีนี้ก็ต้องได้ออกมาแบบใส่ความคิดเห็นน้อยนึงเรื่องแบบสู่เซาวนี่ก็แบบไร้แห้งเนาะผููบาวอยู่ฟังไทยถึอเซาวเล่าตัวต,ตมตาดำกับบริหูเหลืองน้ำเพลินดอก บได้หูหรอกว่ามันเป็นไปจังไดมาจังได้พี่น้องเอ,อ้ยก่อนเท่าสีหักไั่ลมไั่ก่อนเฮาสีแบบหายยั้งคนเขอก็ต้องเมืองคคักพี่น้อง,ง,งาาาฝากให้มิสตีคนเดี๋ยวน,นี้นี่มันสิวาจังได้บานเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ่บา่บาแต่บานแต่เมืองเฮาหรอกอันทั่วโลกพี่น้องเอ,อ้ยเดี๋ยวนี้่ว่าสิเป็นเหลืองเศรษฐกิจการงานการเงินจะสีนาพี่น้องคือเฮาหูกันเบิร์ดทั่วโลก มันหาเงินหาคำ่ำเนี่พี่น้องคนดีกับกายเป็นคนบอดีวิสาสีมันมากถูกขู่แบบพี่น้องมากในขาบนั่งฝ่ามากในขาบผายเอกพี่น้องวาสันซาอย่างให้เข้าเข่าใจสําคัญลักๆก็คือให้เขามีสติพี่น้องยำโดยมีสติเบิ้งคนให้ขาดตัดสินคนให้เป็นเบิ้งให้คักๆ จึงหักจึงแพ่งจึงอยากซวยจึงอยากหาเขาาหายคล้องหานั่นหานี่จึงบบตองมามีคําเบาค่าว่าที่ลังจึงบบตองมีแน่วมากพิดใจกันที่ลังเห้ากับอันฟังไท่พี่น้องเอ๋ยกับซ้ำเป็นพีเป็นน้องบ้านพีเมืองน้องบ้านไก่เฮื่อนเเคียงนี่ยังกะอยากให้หักให้แพงกันว่อยากให้ลามะกันลาย อยากไปมาหาสซูกันง่ายคือตะํำไปเที่ยวฟังไทยตะํำกับปื้มใจดีใจที่ไหนไปเที่ยวมีอาเอฟซตอนฮามีคนฮกคนแพงหูจักไปนั่นไปนี่กับเพิ่นถามไทยดีเเวาดีน้ำดีแนน้ำดีบริการดีเเาานัวหัวมวนเท่ากับดีใจพี่น้องเอ้ยคือฟังเพิ่นมาเที่ยวบ้านเท่าจะสี เพิ่นกะว่าโอ้ยธรรมศาสา่งงามลายอันบอนเที่ยวลายธรรมศาสา์แบบอืสิวาจาังไนมาเที่ยวแลวเห็นแล้วซึ้งใจนะมาพักผ่อนเพิ่นมาบานเมืองห้าเพิ่นกะย่องบานห้าเหากะดีใจพี่น้องมาสังสา่งซากบ่แตกต่างอีังจากสิวาจาังไนเข้าเอืน่นนมาอันนำใจมิดไม่ตีพี่น้องสังซา,าความสามาัคคีหักแผงปองดอง หลายๆคนก็เว้าแต่คือตะลำไปเที่ยวฟังไทยนี่มาทำไมเมืองไทยทำไมไม่ไปเมืองเวียดเมืองจีนตะลำก็น้อยใจหน่อยใจว่าเป็นยังคือว่าเสียส,สีวบาให้กันแท้พี่น้องเอ้ยคนเฮ้ามันก็มีทั้งคนดีคนบดีคนดีก็มีทมไปคนบดีเฮาก็เยสิไปไก่มันเมนบอกพี่น้องผู้ไร้มันบดีเฮาก็เยสิไปไก่มัน ขาวหูว่ามันบูดีขาก็บบัตองส้นบ,บัวตองบน่นพี่น้องบ่วตองเขาไปไกลพี่น้องเอ้ยชิฟายังสันซ้าบัว่าสิเป็นคนประเทศได้หรอคนดีขาก็จึงเบาหน่าคนดีข้าก็จึงส้นน่าเอาจิงสีซ้าบาสันซาโนะพี่น้องเนาะอันเดืองลามะบอวหย,อยางห้ลามะเล้อพี่น้องเอ้ยปล่อยว่างพี่น้องเฮ็ดชีวิตเท่า,าห้มีความสุขทำงานาของเฮ้า,าห้มีความสุข เลิกงานอยากกินยังฮากินแนว่เส็บๆพี่น้องหอนมองนอนก็นอนสบายใจพี่น้องเอออยากเห็ดยังก็เห็ดอยากไปเที่ยวใส่กับไปใส่ชีวิตของขาให้มีความสุขคนเท่าเกิดมา,าศาสตร์เดียวแมนมีความสุขมานางไทย mm hmm. คลิปพี่น้องเออ mm hmm. อัน อันคนในหมู่บ้านพันยางกายพันทวงว่าอันมีความสุขแท้ <ừ. S 1> ว่านางไทยคีปราสันมือนีอันสาวลาอาหันมาจมเด้อผี่นองเด้อมาโจมมาสันสาบริจมโดนโดนยาสีบาสันบาสีเด้อผี่นองเด้อเหลืองลามาหันเบาก็ไปกบมาอยู่นี่แหละโบเศรโบเศร้าย่าเถือ่อตั้งแต่ตะลําเฮ็ดคลิปมาตั้งแต่อัน ปีแรกจนมานีจนสองปีไล้พี่น้องเหลืองนีกันยังบอศเ้าเ,เป็นปลาเรนอยู่กะ็ะไรมาว้าตลอดพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยากฝากอีกนาะพี่น้องนอกรับอันบุคคลนเนหรือว่าทานผู้ส้มที่ฮับส้มเบิงนะไล่ทานแบบว่าอ่านทีบอเขาใจนาะว่าว่าพวก youtube ต่าง youtube มาก เฉพาะคนฟังเล่าเาด้วยพี่น้องคนเล่าเหตุยูทูบมาเพื่อหลอกเอาเงินคนไทยโนวนนี่นั่นอยาให้ท่านผู้สม้มเนาะมีขอคิดและะ้วก็ย่าท่านฝ่าตัดสินพี่น้องบางคนนะข้าเจ้าเหตุเพื่อเป็นอาชีบเสริมเพื่ออยากสางได้ไหลายเสริมโบดิตังใจสิไปเหตุตัวเอาเงินเอาขำผู้ใดดอกพี่น้องผู้ใดพอใจเบิง เพิ่นกระเบิงผู้ไดพ่อใจไห่เพิ่นกระไห,ห้เฮ้าโบมีไพสีไปตัวเอาของเอาเครื่องเอาเงินเอาทองผู้ไรได้เบิดทุกคนกระต่างแย่งแย่ออกพี่น้องคนที่เ,เพิ่นไห้เพิ่นบเบาคนโบไห่ผัดเบาพี่น้องโบมีไผไปตัวเอาเงินของไพ่บมีไผไปตัวเอาสิงเอาของของไผทั้งสินทั้งนั้นผู้เพิ่นเบิงเฮ้าเพิ่นเอ็นดูเฮ้า เพื่อนเบิงเฮ้าเพื่อนกับมักในโตเฮ้าเพื่อนเบิงเฮ้าเพื่อนกับอยากหายเฮ้าเพื่อนห้เฮ้า้วยความเตรียมใจเพื่อนหนเฮ้าเลยด้วยแบบว่าเพิ่นให้แล้วเพื่อนมีความสุขเงสีนะเพื่อนได้สนับสนุนพี่น้องบางคนนอกแบบทานผู้ส้มที่ได้เห็นที่ได้เบิงบ่กเข้าใจเนาะไปคิดต่างๆนั่นอะ่ะโอ้ยไปตัวเอาของเขาได้หันนอกไปหลอกไม่ต้องไปให้มันนะเออคนเราไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้จะสี โอ้ยแต่กี้เจอคอมเมนต์ตลอดขอความ,มีมาตลอดมือหนึ่งเป็นทรายสบับพี่น้องบบทนแต่สีอนันแต่เดี๋ยวนี้นีตะดำย่อมฮาร์บันนันโ,โบมี่แล้วโบมี่พราะว่าตะดำจะแบบตอบกลับแบบอัตโนมัติเลยแล้วก็เว้าให้เข้าใจโหลวดว่าเออหน่นนีหนันจังสีจังสันแบบนี้รอดเดอร์เจ้าบ่พ่อใจเบิงเจ้าก,ก็เออก็บ,บ่เป็นยังเยีมมาเฝ้าให้เห่าเยี่นะพี่น้องตะดำจะเฝ้ากลาบโหลด โอ๊ยเจอรลายเหมือนาสิมาเฮ็ดคลิปอตาดำถือตัวคือกันพี่น้องสิมาเราสุฟังเด้อพี่น้องเด้อว่งแต่เฮ็ดคลิปมาตัแต่เฮ็ด u t u b e มานี่เคยถืกตัวอียังแน่ถือเอซีตัวถือผููบาวมาตัวโอ้ยรลายพี่น้องรลายแห้งเดี๋ยวสิมาอนะีพีหนาถาผู้ใดอยาก ให้ตาดาเราเรื่องนีคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเดิอเอามือนี่เป็นว่าเอาประเด็นเรื่องนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กัฝากพี่น้องอันไ้ ขอคิดเห็นแสดงความคิดเห็นคิดความคิดเห็นหันแห้งได้พี่น้องแต่ว่ายาดาเด้อพี่น้องเด้ออันคอมเมนต์แห้งได้แต่ยาดาก็พ่อนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สาหรับคอมเมนต์ใดที่ให้กาลังใจเนาะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆตาดำก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่าเอ็นดูตาดำแล้วก็ติดตามแล้วก็หับชมให้กําลังใจถ้าโบมี่ทานผู้ส้มโบมี่เอฟซีโบมี่นเบิงเนาะตาดำก็บโบมาหัวจุดหนีเนาะตอน นนสองของตาดำเสาวเล่าไตาสองไม้วีสอง 25, สองหมื่นหาพันับแล้วพี่น้องดีใจแห้งก็ขอพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเมื่อนาสีฮากโอกาสมาสโลงกับทีมงานกับซสาวเตและวก็น้องกีวังว่าอันคือ 4, 6, 30, สีหอดสามหมื่นซับไว้ไว้สวยพี่น้อง อันฝากพี่น้องสวยพี่น้องมาสันซ่าฝากพี่น้องซวยฝากเอฟซีวยกดไลค์กด, like, กดแชร์เนเดอร์พที่ยัยยงบูทไหนกดติดตามกัสามารถติดตามได้พี่น้องกดไลค์กด, like, กดแชร์สาวเล่าในเดอพี่น้องสบายดีเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อบายบาย